สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีดาบเล่มหนึ่ง มันไม่ธรรมดา เพราะว่ามันลอยอยู่ แล้วก็มีคนสองคนมาคารวะให้กับดาบเล่มนี้ที่ลอยอยู่ พวกเขากลายเป็นลัทธิไปแล้ว แล้วดาบก็แยกออกเป็นสองเล่ม เป็นเชิงสัญลักษณ์ถึงผู้เชื่อสองคน แล้วพวกเขาสองคนกับดาบสองเล่มก็ร้องรำทำเพลง รอบดาบสองเล่มที่ลอยอยู่นี้ วนไปวนมาจนมีคนโผล่มามองว่าทำอะไรกัน แล้วสองคนสองดาบก็หันมาชายผู้นี้ฉันทำอะไรผิด แล้วดาบสองเล่มนี้ก็พุ่งไปทั้งที่ชายผู้นี้กำลังเดินจากไป